ครูเดโชพอจะมีร้านตัดผมที่ตัดผมดีแต่ราคาถูกๆพอจะมีไหมคะแนะนำเพ็ญศรีหน่อยอะค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้
มีร้านเหรอคะ
ผมตัดให้เอง
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริงสิครับผม
งั้นตัดที่ไหนดีคะ
ก็ตัดตรงนี้แหละครับ อุปกรณ์มันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ผมเก็บไว้ที่ห้องนี้เอง
อ่ะ
แต่ว่า หมายถึงว่ามีแบบ reference ไหมครับ
อ๋อ reference
โอ้โห คุณเพ็ญศรีพกรูปใหญ่ขนาดนี้ครับ
อย่าบอกว่าพกค่ะเพ็ญศรีน่ะดึงมาจากร้านเสริมสวยแถวบ้านเลย
แบบนี้เหรอ
แบบนี้เลยผมตรง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ย
คุณศรี
เอาคุณเดโช
เฮ้ย นั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็นั่งเล่นๆนะคะคิดไปเรื่อยค่ะ
หมองนะนี่หน้าหมองเศร้านะเนี่ย
มันออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้การกูเป็นสีมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วโอ้โหนี่มีอะไรได้บอกครับมีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรบอกผมได้นะ
มันเป็นเรื่องราวของปัญหาความรักค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณศรี
ปัญหาความรักทำให้คลืบคลานมาถึงเรื่องราวของ ผมค่ะ
ผมเป็นอะไรครับผมหยิกและเจ็บหัวเหรอครับ
ผมทรงเนี้ยมันมีปัญหาค่ะ
ปัญหายังไงครับบอกผมสิคุณศรี
คือเพ็ญศรีไปเล่นแอปหาคู่ค่ะแล้วปรากฏว่าผู้ชายที่เพ็ญศรีคุยอยู่3 อาทิตย์เนี่ยเขาดันชอบโฟอีฟแล้วก็ชอบน้องไมค์โฟอีฟและเพ็ญศรีจะไปออกเดทกับเขาเพ็ญศรีกลัวว่าการออกเดทครั้งเนี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกไม่ประทับใจแต่ถ้าเพ็ญศรีอ่ะมีอะไรก็ตามน่ะคล้ายคลึงกับไมค์โฟอีฟ
ครับ
น่าจะดึงดูดหัวใจของเขาให้คุยและคบกับเราไปนานๆค่ะ เพ็ญศรีก็เลยรู้สึกว่าเพ็ญศรีอยากตัดผมให้เป็นทรงไมค์โฟอีฟค่ะ
ตัดผมเลยเหรอครับ
ครูเดโชพอจะมีร้านตัดผมที่ตัดผมดีแต่ราคาถูกๆพอจะมีไหมคะแนะนำเพ็ญศรีหน่อยอะค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้
มีร้านเหรอคะ
ผมตัดให้เอง
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริงสิครับผม
งั้นตัดที่ไหนดีคะ
ก็ตัดตรงนี้แหละครับอุปกรณ์มันอยู่ที่นี่อยู่แล้วผมเก็บไว้ที่ห้องนี้เอง
อ่ะ
แต่ว่า หมายถึงว่ามีแบบ reference ไหมครับ
อ๋อ reference
โอ้โห คุณเพ็ญศรีพกรูปใหญ่ขนาดนี้ครับ
อย่าบอกว่าพกค่ะเพ็ญศรีน่ะดึงมาจากร้านเสริมสวยแถวบ้านเลย
แบบนี้เหรอ
แบบนี้เลยผมตรง
ถ้าทรงแบบนี้นะกระจอก
ได้เหรอคะ
ได้ครับ
เอาค่ะไปอุปกรณ์เพ็ญศรีนั่งรอ
ได้ครับรอผมแป๊บนึง
ค่ะ ครูเดโช ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกไล่วัวกระทิงหรือเปล่าคะเนี่ยเพ็ญศรีนะคะ
มันเป็นท่าทางของผมสมัยก่อนที่ผมตัดแบบตัดผมเปิดร้านอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
นี่จริงใจอย่างแบบนี้เลยนะอับดุลเอ้ย
เดี๋ยวเลยคือหยอกอ่ะถามได้ตอบได้มือขวาถืออะไรไม่เอาค่ะไม่ชอบอย่างนั้นดูรูปแล้วก็ตามตับนะเป็น
เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวผมขอดูรูปหน่อยนะ
ตัวอย่างนะ
ก็คือ
หน้าเป็นสีเป็นทรงแบบวงรีไข่ค่ะก็จะแบบเนี่ยจะคล้ายๆเขา
คนหน้ารูปไข่เนี่ย ตัดง่าย
ใช่ค่ะ
คือตัดนี้มันอาจจะใช้เวลานิดนึงถ้าคุณไปสีนั่งเมื่อยหรือง่วงหลับได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
สบายๆฮะ เป็นไงครับ สวยไหมครับสวยไหมครับโอ้โห สง่างามมาก
สง่าอะไร มันทรงอะไรคะเนี่ย
นี่ คุณไม้ปะเนี่ย
ครูใหม่อะไรล่ะคะบ้าบออะไรล่ะเพ็ญศรีบอกว่าให้ตัดผมจริงให้เป็นทรงนี้ไม่ใช่ไปตัดกระดาษมาแปะหัวค่ะ
มันฟูขนาดนั้นมันจะไปทำยังไงล่ะคุณศรี
มันก็ต้องไดไงไดแล้วก็หนีบหนีบให้มันตรงแล้วก็ตัด
โอ้ยผมไม่มีใดมาหรอกครับผมมีแค่นี้ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว นี่คุณศรีทำโมโหผมเหรอครับเนี่ย
ก็โมโหสิคะเพ็ญศรีก็บอกครูเดโชแล้วเพ็ญศรีจะไปออกเดท แล้วนี่ยังไงคะเนี่ย แกล้งกันใช่ไหมคะบอกมาเลย
ผมไม่ได้แกล้งคุณคุณเป็นศรี ใจเย็นคุณเดี๋ยวมันขาด ผมอะไม่ได้แกล้งคุณหรอก แต่จริงๆแล้วแค่ ผมไม่อยากให้คุณ ไปออกเดทกับใครนอกจากผมเท่านั้นเอง
ครูเดโชคะเราคือเพื่อน
คุณศรีไม่พูดกับผมอย่างนั้นนะครับแต่วันนั้นที่ผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครูเป็นศรีคืออะไรครับคุณเป็นคนบอกผมเองว่าถ้าจะคบกับฉันคุณต้องเลี้ยงฉันผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณไปแล้ว
มันต้องเลี้ยงตลอดชีวิตไม่ใช่เลี้ยงแค่วันนั้น
ก็คุณเลี้ยงมึงไปแล้ว
กูขี้ออกแล้วกูลืมแล้วกูขี้ออกแล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
จบ
ครูเดโช
จบไม่เป็นไร คุณเป็นของใครคุณไปเลยนับจากนี้
คุณปูผ้าทำไม ครูเดโช
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า